ถ้อยคำหนุนใจวันนี้จะช่วยสร้างความเข้าใจให้เห็นถึงความหมายของความยำเกรงพระเจ้า ซึ่งความรักอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้ แต่ความยำเกรงพระเจ้าซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดของจิตวิญญาณของพระเจ้า จะทำให้เราอยู่ในหนทางและสร้างการเปลี่ยนแปลง ความยำเกรงพระยะโฮวาเป็นหนึ่งในจิตวิญญาณของพระเจ้า ในหนังสืออิสยาห์บทที่ 11 ข้อที่ 2 ได้กล่าวถึง 7 บุคลิกลักษณะเฉพาะของจิตวิญญาณของพระเจ้า ซึ่งหนึ่งในนั้นที่มีความสำคัญต่อการสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ ก็คือความยำเกรงพระยะโฮวา ข้อพระธรรมได้กล่าวว่า และพระวิญญาณของพระเยโฮวาจะอยู่บนท่านนั้น คือวิญญาณแห่งปัญญาและความเข้าใจ วิญญาณแห่งการวินิจฉัยและอานุภาพ วิญญาณแห่งความรู้และความยำเกรงพระยะโฮวา ความยำเกรงพระยะโฮวานั้นไม่ได้มีความหมายในลักษณะของความกลัวในลักษณะทางลบ เหมือนกับที่เราหวาดกลัวหรือกลัวสิ่งต่างๆด้วยอารมณ์ ความรู้สึกของเราเอง แต่ความยำเกรงนี้หมายถึงความสำนึก เมื่อเรารู้จักพระเจ้าจนถึงจุดที่เรายำเกรงได้นั้น ก็เพราะเราสามารถสำนึกเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ จนทำให้เราก้มกราบคารวะ และมีความรู้สึกเกรงขามต่อความบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ของพระองค์ ซึ่งการเห็นความยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ที่สุดนี้ จะทำให้เรานับถืออย่างแท้จริง ต่อความสง่าผ่าเผย ความดีงาม ความเมตตา และพระคุณของพระองค์ ซึ่งจะนำทางเราให้ใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์ ก็เพื่อจะให้เกียรติต่อพระองค์ เราจะเห็นพลังอำนาจ ฤทธานุภาพ ความมีสัจจะ มีอานุภาพของวาจา ความยุติธรรม ซึ่งจะนำมาถึงความเข้าใจว่าการเข้าหาพระเจ้าด้วยความสักการะนั้น ควรเป็นแบบไหนอย่างไร จึงจะคู่ควรกับความยิ่งใหญ่บริสุทธิ์ของพระองค์ ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 9 ข้อที่ 10 ได้กล่าวว่า ความยำเกรงพระยะโฮวาเป็นที่เริ่มต้นของปัญญา และซึ่งรู้จักองค์บริสุทธิ์เป็นความเข้าใจ ซึ่งความเข้าใจตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นว่า ปัญญานั้นเริ่มจากความรู้สึก เคารพนับถืออย่างสุดใจต่อองค์บริสุทธิ์คือพระเจ้า ปราศจากความเข้าใจตรงนี้การใช้ชีวิตของเราก็จะเป็นไปในลักษณะที่ดูหมิ่น หมิ่นประมาทพระองค์ แต่เมื่อเราเข้าใจเราเกรงกลัวการออกนอกลู่นอกทาง เพราะเราไม่ต้องการใช้ชีวิตหมิ่นประมาทพระองค์ นั่นหมายถึงความสำนึก ในความยิ่งใหญ่ที่เหนือไปกว่าพระคุณจากความรัก แต่เราสำนึกในความยิ่งใหญ่บริสุทธิ์และพระคุณของการถูกให้ชีวิต และให้โอกาสในการดำรงชีวิตประจำวันอยู่ได้ในทุกวัน เราสามารถเข้าใจและสำนึกได้ว่า ปราศจากพระองค์แล้วชีวิตเราไม่มีอะไรเลย และอยู่ไม่ได้ เพราะพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตและทุกอย่างที่เป็นส่วนประกอบของชีวิต ไม่มีวันไหนเลยที่อำนาจความยิ่งใหญ่ของพระองค์ไม่ได้ครอบคลุมปกครองเราอยู่ ไม่ว่าเราจะระลึกได้หรือไม่ ไม่ว่าเราจะทำในสิ่งที่ถูกหรือผิด ไม่ว่าเราจะมีสติหรือขาดสติ เราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะพระองค์อนุญาต การมีความยำเกรงพระยะโฮวาอยู่ในใจ จะช่วยนำทางให้เราใช้ชีวิตระลึกได้ตลอดเวลาในทางของพระองค์ และทำในสิ่งที่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในหนังสือโยบบทที่1ข้อที่1ได้กล่าวว่า มีชายคนหนึ่งในแผ่นดินอูสชื่อโยบ ชายคนนั้นเป็นคนดีรอบคอบและเที่ยงธรรม เป็นผู้เกรงกลัวพระเจ้า และหันเสียจากความชั่ว โยบไม่ได้เกรงกลัวพระเจ้าในลักษณะกลัวถูกทำโทษ แต่เขายำเกรงพระเจ้า ครั่นครามและเกรงขาม ด้วยหัวใจคารวะอย่างสุดซึ้งต่อความบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเมื่อเขาตกอยู่ในความทุกข์ทรมาน เขาก็ปฏิเสธที่จะสาปแช่งตำหนิพระเจ้า และความยำเกรงพระเจ้านี่แหละ ที่ทำให้เขายังอยู่ในหนทาง และไม่ทำชั่ว และก็สามารถรักษาความเชื่อนั้นให้คงอยู่ได้ ซึ่งการยำเกรงพระเจ้านี้จะเป็นหนทางที่ช่วยให้เรารักษาความเชื่ออยู่ต่อไป ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะท้าทายขนาดไหน และการยำเกรงพระเจ้านี้ก็จะช่วยให้เราปฏิเสธการทำบาป เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าอย่างสุดใจ จะช่วยนำทางชีวิตเราไปในทางของพระองค์ เพราะเราต้องการทดแทนตอบแทน และทำให้พระองค์พอพระทัย ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 13 ได้กล่าวว่า ความยำเกรงพระเยโฮวาเป็นความเกลียดชังความชั่วร้าย เราเกลียดความเย่อหยิ่งและความจองหองและทางของความชั่วร้ายกับปากตลบตะแลง เราจะเริ่มปฏิเสธความบาปความชั่วร้าย เราต้องการเป็นผู้ชอบธรรม การยำเกรงพระเจ้าจะช่วยให้เราเข้มแข็ง ช่วยให้เราต้องการให้เกียรติต่อพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความคิดจะเป็นถ้อยคำหรือการกระทำ และทำให้เราเข้าใจในความเลวร้ายของความบาปมากขึ้น ในหนังสือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ ก็ได้แสดงหลักฐานให้เห็นในหนังสือกิจการอัครทูต บทที่ 9 ข้อที่ 31 กล่าวว่า เหตุฉะนั้นคริสตจักรตลอดทั่วแคว้นยูเดีย แกลิลี และสมาเรีย จึงมีความสงบสุขและเจริญขึ้น ดำเนินชีวิตด้วยใจยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า และได้รับความปลอบประโลมใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ คริสตสมาชิกก็ยิ่งทวีมากขึ้น ผู้เชื่อในสมัยต้นๆนั้นมีความรู้สึกสำนึกอย่างลึกซึ้งด้วยจิตใจคารวะต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และการยำเกรงพระเจ้านี้ก็นำทางเขาเหล่านั้นให้ใช้ชีวิตในหนทางบริสุทธิ์ที่สุดโดยพระเจ้าทรงนำ การยำเกรงพระเจ้านั้นจะทำให้เรารู้สึกถึงความด่วนเร่งของการทำตามน้ำพระทัย ความด่วนเร่งในการใช้ชีวิตให้บริสุทธิ์ในทันทีไม่รีรอ และด้วยความสำนึกนั้นผู้เชื่อก็อยากบอกกล่าวความยิ่งใหญ่นี้ต่อผู้คนอื่นด้วย การยำเกรงพระเจ้านี้จะเป็นทาง เป็นสะพานนำเข้าสู่การนมัสการและการสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง ในหนังสือเพลงสดุดีบทที่ 33 ข้อที่ 8 ถึง 9 ได้กล่าวสรรเสริญพระเจ้าว่า ให้แผ่นดินโลกทั้งสิ้นยำเกรงพระเยโฮวาห์ ให้บรรดาชาวพิภพทั้งปวงยืนตะลึงพรึงเพริดต่อพระองค์ เพราะพระองค์ตรัสมันก็เกิดขึ้นมา พระองค์ทรงบัญชามันก็ออกมา การยำเกรงพระเจ้านี้จะนำเราเข้าสู่ประสบการณ์ของการนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า โดยไม่เพียงคำพูดแต่เป็นการมอบถวายหัวใจ มอบถวายชีวิต การนมัสการสรรเสริญที่ออกมาจากการมอบถวายชีวิตและจิตใจที่แท้จริงนั้น เกิดขึ้นได้ก็เพราะรู้ถึงคุณค่า สำนึกถึงพระคุณ เข้าใจลึกซึ้งถึงความสง่างามและน่าเกรงขามของพระเจ้า ที่เหนือเกินการบรรยาย เกินการอธิบาย ด้วยสายตาและคำพูด แต่หัวใจนั้นน้อมถวายอย่างสิ้นเชิง ในเพลงสดุดีบทที่ 128 ข้อที่ 1 ได้กล่าวไว้ว่า ทุกคนที่เกรงกลัวพระเยโฮวาห์ก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินในมรรคาของพระองค์ เมื่อเรายำเกรงพระยะโฮวาห์ เราจะได้รับพระพร เพราะเราเดินอยู่ในความเชื่อฟัง พระเจ้าจะทรงอวยพรด้วยความโปรดปรานในความประพฤติของเรา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายถึงเราจะไม่มีปัญหาใดๆ หรือมีหนทางที่ง่าย แต่พระเจ้าจะทรงดูแลเราให้บำเหน็จรางวัลในการให้เกียรติพระองค์ เมื่อเราให้เกียรติพระองค์ พระองค์ก็จะให้เกียรติเราเช่นกัน เมื่อเราเดินอยู่บนหนทางของการเชื่อฟังด้วยความยำเกรงพระองค์นั้น เราจะมีประสบการณ์ในการได้รับพระพรอย่างเต็มเปี่ยม ในเพลงสดุดีบทที่ 34 ข้อที่ 11 และ 12 พระเจ้าตรัสต่อเราว่า บุตรทั้งหลายเอ๋ย มาเถิด มาฟังเรา เราจะสอนเจ้าถึงความเกรงกลัวพระเยโฮวา มนุษย์คนใดผู้ปรารถนาชีวิตและรักวันคืนทั้งหลาย เพื่อเขาจะได้เห็นของดี พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ยอมรับและเรียกเราว่าบุตร และทรงเชื้อเชิญเราให้เข้าหาพระองค์ตลอดเวลา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พร้อมที่จะสอนเรา ในหนังสืออิสยาห์บทที่ 33 ข้อที่ 6 กล่าวว่า สติปัญญาและความรู้อันอุดมจะเป็นเสถียรภาพแห่งเวลาของเจ้า และเป็นกำลังแห่งความรอด ความยำเกรงพระเยโฮวาเป็นทรัพย์สมบัติของเขา ความยำเกรงพระเยโฮวานั้นจะมาเคียงคู่กับสติปัญญาความรู้เสมอ และนั่นจึงถือว่าเป็นขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ ในหนังสืออิสยาห์เช่นกันบทที่ 8 ข้อที่ 13 แต่พระเยโฮวาจอมโยธานั่นแหละ เจ้าต้องว่าพระองค์บริสุทธิ์ จงให้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่เจ้ายำเกรง จงให้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่เจ้าครั่นคร้าม แม้แต่องค์พระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ทรงดำรงอยู่ พระองค์ทรงทำตามแผนการและน้ำพระทัยของพระบิดาเจ้าในทุกๆอย่าง ในหนังสือฮีบรูบทที่ 5 ข้อที่ 7 ถึง 9 ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความยำเกรงในพระเจ้าขององค์พระเยซูคริสต์ ฝ่ายพระเยซูขณะเมื่อพระองค์ดำรงอยู่ในเนื้อหนังนั้น พระองค์ได้ถวายคำอธิษฐานและทูลวิงวอน ด้วยทรงกันแสงมากมาย และน้ำพระเนตรไหลต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์ ให้พ้นจากความตายได้ และพระเจ้าได้ทรงสดับ เพราะพระองค์นั้นได้ยำเกรง ถึงแม้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตร พระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะนอบน้อมยอมเชื่อฟัง โดยความทุกข์ยากลำบากที่พระองค์ได้ทรงทนเอา และเมื่อทรงถูกทำให้เพียบพร้อมทุกประการแล้ว พระองค์ก็เลยทรงเป็นผู้จัดความรอดนิรันดร์สำหรับคนทั้งปวงที่เชื่อฟังพระองค์ ความยำเกรงพระเจ้านำมาซึ่งความเชื่อฟังและปฏิบัติตาม เมื่อเรายำเกรงพระเจ้า พระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของเรา ในหนังสือพระราชบัญญัติบทที่ 10 ข้อที่ 12 กล่าวว่า และบัดนี้คนอิสราเอล พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงประสงค์ให้ท่านกระทำอย่างไร คือให้ยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ให้ดำเนินตามพระมรรคาทั้งปวงของพระองค์ ให้รักพระองค์ ให้ปรนนิบัติพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจของท่านทั้งหลาย สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากคนอิสราเอลก็คือให้พวกเขายำเกรงพระองค์ ขอให้เขาใช้ชีวิตในแนวทางที่เป็นที่พอพระทัยต่อพระเจ้า รักพระเจ้าและรับใช้พระองค์จนสุดจิตสุดใจ สุดจิตวิญญาณ ความรักอย่างสุดจิตสุดใจและสุดจิตวิญญาณนั้น จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรายำเกรงพระเจ้า ในหนังสือฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 7 ได้กล่าวว่า โดยความเชื่อเมื่อพระเจ้าทรงเตือนโนอาห์ถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่ปรากฏ ท่านมีใจเกรงกลัวจัดแจงต่อนาวา เพื่อช่วยครอบครัวของท่านให้รอด และด้วยเหตุนี้เองท่านจึงได้ปรับโทษแก่โลก และได้เป็นทายาทแห่งความชอบธรรม ซึ่งบังเกิดมาจากความเชื่อ ด้วยความเชื่อและความยำเกรง โนอาห์จึงต่อเรือ และก็เพราะเหตุนั้นจึงได้ช่วยครอบครัวให้รอด และความรอดนั้นก็ได้มาถึงพวกเราจนถึงปัจจุบันนี้ ในหนังสือ2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 11 เพราะเหตุที่เรารู้จักความน่าเกรงขามขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงชักชวนคนทั้งหลาย แต่เราเป็นที่ประจักษ์แก่พระเจ้า และข้าพเจ้าหวังว่า เราได้ปรากฏประจักษ์แก่จิตสำนึกผิดและชอบของท่านด้วย ก่อนที่พระเจ้าจะเรียกใช้เรา ก่อนที่เราจะรับใช้ทำงานให้พระองค์ ด้วยหัวใจแท้นั้น เราต้องมีความยำเกรงพระเจ้าก่อน มีความรักต่อพระเจ้านั้นแตกต่างจากมีความยำเกรงพระเจ้า หลายๆคนหลงรักพระเจ้าด้วยพระคุณที่ช่วยไถ่ให้เรารอดพ้น แต่ความรักนั้นไม่ได้ช่วยให้เราเกรงกลัวพระเจ้า ไม่ได้ช่วยให้เราเพียบพร้อมและเปลี่ยนแปลง ซึ่งหลายคนก็รักพ่อแม่บิดามารดาของตนเอง แต่ไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติตาม ก็เพราะไม่มีความยำเกรงต่อบิดามารดา ความรักเท่านั้นไม่ได้ทำให้เดินอยู่ในหนทางที่ถูกต้อง แต่ความยำเกรงพระเจ้านั้นจะทำให้เราอยู่ในทาง ในหนังสือ2โครินธ์บทที่ 7 ข้อที่ 1 จึงกล่าวต่อว่า ท่านที่รัก เมื่อเรามีพระสัญญาเช่นนี้แล้ว ให้เราชำระตัวเราให้ปราศจากจากมลทินทุกอย่างของเนื้อหนังและจิตวิญญาณ และจงทำให้มีความบริสุทธิ์ครบถ้วนโดยความเกรงกลัวพระเจ้า และใน1เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 15 ถึง 19 ก็กล่าวต่อว่า แต่พระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายนั้นบริสุทธิ์ฉันใด ท่านทั้งหลายจงเป็นคนบริสุทธิ์ในบรรดาการประพฤติทุกอย่างด้วยฉันนั้น ดังที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า ท่านทั้งหลายจงเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะเราเป็นผู้บริสุทธิ์ และถ้าท่านอธิษฐานขอต่อพระบิดา ผู้ทรงพิพากษาทุกคนตามการกระทำของเขา โดยไม่เห็นแก่หน้าคนใดเลย จงประพฤติตนด้วยความยำเกรงตลอดเวลาที่ท่านอยู่ในโลกนี้ ท่านรู้ว่าพระองค์ได้ทรงไถ่ท่านทั้งหลายออกจากการประพฤติอันหาสาระมิได้ ซึ่งท่านได้รับเป็นประเพณีต่อจากบรรพบุรุษของท่าน มิได้ไถ่ไว้ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้ เช่นเงินและทอง แต่ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตอันมีราคามากของพระคริสต์ ดังเลือดลูกแกะที่ปราศจากตำหนิหรือจุดด่างพร้อย คำว่าองค์บริสุทธิ์เกินกว่าความคิดและจินตนาการของเราจะเข้าใจ เพราะเราไม่เคยเห็นและไม่เคยสัมผัสความบริสุทธิ์ที่แท้จริง สีขาวที่เราเห็นก็ยังมีรอยด่างพร้อยเจือปนของแสงและสีอื่นอยู่ แต่ความบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นไม่มีรอยด่างพร้อยใดๆเลย ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้า เพราะไม่มีสายตาดวงไหนที่คู่ควรในการเห็นความบริสุทธิ์นั้นของพระองค์ได้ เราจะถูกเผาไหม้สลายหายไปในทันที ด้วยความร้อนแรงในความใสสะอาดและบริสุทธิ์นั้น เมื่อพระองค์ต้องการให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ เราจึงจำเป็นต้องเป็นความบริสุทธิ์เช่นกัน ซึ่งเราเองแต่ละคนไม่มีความสามารถที่จะทำได้เลย เราทุกคนจึงต้องพึ่งพาองค์พระวิญญาณเท่านั้น มีองค์พระวิญญาณเท่านั้นที่จะสามารถชำระล้าง กำจัดสิ่งแปดเปื้อนในตัวเราได้ แต่เราต้องร่วมมือ ทุกอย่างที่พระองค์ทรงกำหนดและวางแผนให้เรากระทำนั้น ก็เพื่อให้เราสามารถเข้าถึงพระองค์ได้ในเมื่อพระองค์บริสุทธิ์ ก็จะมีแต่ผู้บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะเข้าถึงพระองค์ องค์พระวิญญาณจึงทรงสถิตอยู่กับเรา ก็เพื่อสอนและชำระล้างบาปทั้งหลาย ให้เจือจางหายไปจนเราบริสุทธิ์ พอที่จะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ได้ ทุกกฎเกณฑ์และพระราชบัญญัติที่พระเจ้าสั่งให้โมเสสจารึกและประทานให้แก่ประชากรนั้น ก็เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นสะอาดพอ เพราะในขณะที่พระองค์ทรงสถิตอยู่เหนือวิหารนั้น พวกเขาเหล่านั้นอยู่ใกล้พระสง่าราศีของพระองค์ พวกเขาจะเสียชีวิตได้โดยง่ายดาย ก็ด้วยพลังอำนาจของความบริสุทธิ์ของพระองค์ หากเขาไม่ได้ทำตามพิธีกรรมพิธีการที่พระเจ้าได้บอกโมเสสให้บอกต่อประชากรแล้ว ไม่มีใครเลยที่มีสิทธิ์จะมีชีวิตรอด นั่นจึงเป็นสาเหตุเป็นที่มาที่ไปของหนังสือเลวีนิติ หนังสือกันดารวิถีและพระราชบัญญัติ ก็เพราะพระองค์ต้องการรักษาชีวิตของพวกเขาไว้ เพื่อเขาเหล่านั้นจะมีโอกาสเข้าถึงและสัมผัสพระองค์ได้ ในข้อพระธรรมในหนังสือสุภาษิตที่จะกล่าวต่อไปนี้ จะชี้ให้เห็นถึงประโยชน์จากการมีความยำเกรงพระยะโฮวา ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 4 กล่าวว่า บำเหน็จของความถ่อมใจและความยำเกรงพระเยโฮวา คือความมั่งคั่ง เกียรติและชีวิต หากเรามีความยำเกรงพระเจ้า เราจะถ่อมตัวถ่อมใจได้ และเราจะได้รับเกียรติที่แท้จริงจากพระเจ้า ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 19 ข้อที่ 23 ความยำเกรงพระเยโฮวานำไปสู่ชีวิต และบุคคลผู้ได้รับแล้วก็หยุดด้วยความพอใจ เขาจะไม่มีอันตรายใดมาเยี่ยมกายเขา หากเรายำเกรงพระเจ้า เราจะได้รับความปลอดภัย เราจะถูกปกป้องจากภัยอันตรายต่างๆ และเราจะมีความพอเพียง ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 14 ข้อที่ 26 กล่าวว่า ความยำเกรงพระเยโฮวาทำให้คนอยู่อย่างมั่นใจมาก ลูกหลานของเขาจะมีที่ลี้ภัย หากเรามีความยำเกรงพระเจ้า เราจะมีความเข้มแข็งและมั่นใจ มั่นคงและแน่วแน่ และสามารถเป็นที่พึ่งของครอบครัว และครอบครัวของเราก็จะไม่มีวันตกอับ ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 10 ข้อที่ 27 กล่าวว่า ความยำเกรงพระเยโฮวานั้นยืดชีวิตให้ยาวไป แต่ปีเดือนของคนชั่วร้ายนั้นจะสั้นเข้า หากเรามีความยำเกรงพระเจ้า เราจะมีชีวิตยืนยาว ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 1 ข้อที่ 7 ความยำเกรงพระเยโฮวาเป็นบ่อเกิดของความรู้ ความโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน หากเรามีความยำเกรงพระเจ้า เราจะได้รับปัญญา ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 7 ก็บอกให้เราระวังตัวว่า อย่าทำตัวฉลาดตามสายตาของตนเอง จงยำเกรงพระเยโฮวาและออกไปเสียจากความชั่วร้าย และในหนังสือโยบบทที่ 28 ข้อที่ 28 ก็กล่าวถึงปัญญาที่จะเกิดกับเราเช่นกันว่า และพระองค์ตรัสกับมนุษย์ว่า ดูเถิด ความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นแหละคือพระปัญญา และที่จะหันจากความชั่วคือความเข้าใจ ข้อพระธรรมเหล่านี้ยืนยันให้เราเห็นว่าปัญญาจะเกิดไม่ได้เลย หากไม่มีความยำเกรงพระเจ้า เพราะความยำเกรงพระเจ้านั้นมาคู่กับความรู้ที่พระองค์เปิดเผยให้ และนั่นจึงสร้างปัญญาขึ้นแก่เรา ในหนังสือเพลงสดุดีบทที่ 25 ข้อที่ 12 และ 14 ได้บอกเราถึงการที่เราจะถูกเลือกและจะเป็นที่โปรดปรานว่า ผู้ใดเล่าที่เป็นคนยำเกรงพระเยโฮวา พระองค์จะทรงสั่งสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรเลือกได้ และในข้อที่ 14 ความลึกลับของพระเยโฮวามีอยู่แก่คนที่ยำเกรงพระองค์ และพระองค์จะทรงแจ้งพันธสัญญาของพระองค์แก่เขาเหล่านั้น พระเจ้าจะเลือกผู้ที่มีความยำเกรงพระองค์ และจะเปิดเผยแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์ต่อผู้นั้น ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึง 5 ได้ให้ข้อมูลต่อเราว่าเราจะได้รับและพัฒนาความยำเกรงพระเจ้าได้อย่างไร ในข้อความแรกได้กล่าวว่าบุตรชายของเราเอ๋ย ถ้าเจ้ารับคำของเราและสะสมคำบัญชาของเราไว้กับเจ้า นั่นหมายถึงเชื่อฟัง เราเชื่อและเคารพทุกคำที่พระเจ้าตรัสกับเราและบอกเราไว้ นับถือและปฏิบัติตามข้อพระธรรม พระคำของพระเจ้า ถัดมา กระทำหูของเจ้าให้ผึ่ง เพื่อรับปัญญา และเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจ เมื่อเราเปิดหู เงี่ยหูฟัง เอียงใจเข้าหา เราจะก้มหัว เราจะนอบน้อมรับรู้และเชื่อฟัง และถัดมาคือ ถ้าเจ้าร้องหาความรอบรู้ และเปล่งเสียงของเจ้า หาความเข้าใจ นั่นหมายถึงให้เราอธิษฐาน วิงวอน ทูลพระองค์ ขอความเข้าใจ ขอความอย่างรู้ ขอความแยกแยะพิจารณา ถัดมา ถ้าเจ้าแสวงหาปัญญาดุจหาเงิน และเสาะหาปัญญาอย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ คือให้เราแสวงหาปัญญาในทางของพระองค์ ดังเช่นที่เราเคยมุ่งมั่นแสวงหาทรัพย์สมบัติเหล่านั้นฉันใด ขอให้เราแสวงหาปัญญาของพระองค์มากกว่าความพยายามที่เราเคยแสวงหานั้นอีก และถัดมา นั่นแหละ เจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเยโฮวา และพบความรู้ของพระเจ้า นั่นหมายถึงเมื่อความเข้าใจของเราอย่างรู้ขึ้น อย่างระลึกรู้และเข้าใจ ในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พลังอำนาจความบริสุทธิ์ที่เกินกว่าคำบรรยายของพระเจ้า จะทรงเผยส่งความรู้ของพระองค์ต่อเรา และนั่นก็เป็นเพราะเรายำเกรงพระองค์ ความยำเกรงพระเจ้าจึงเป็นสิ่งสำคัญ สร้างสะพาน ความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์ ความรักพระองค์นั้นดี แต่หากไม่ยำเกรงพระองค์แล้ว ความรักนั้นก็ยังไม่มีความหมาย เทียบเท่ากับความรักที่มากับความยำเกรงพระเจ้า มาร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงเปิดเผยให้ลูกทั้งหลายได้เห็นขุมทรัพย์มหาศาลนี้ คือการยำเกรงพระองค์ ลูกทั้งหลายมีความรักต่อพระองค์ ความรักที่พระองค์ทรงส่งพระบุตรองค์เดียว องค์พระเยซูคริสต์มาเสียสละให้ลูกทั้งหลายได้มีความรอด และลูกทั้งหลายเพิ่งรู้และเข้าใจเดี๋ยวนี้เองว่า ความไม่เปลี่ยนแปลงที่ลูกทั้งหลายประสบอยู่นั้น ก็เนื่องด้วยความยังไม่เข้าใจในความยำเกรงพระองค์ ตอนนี้ลูกทั้งหลายได้รับความรู้เพื่อสร้างความเข้าใจนั้นแล้ว ว่าความรักนั้นดี แต่ความรักนั้นไม่ได้ช่วยให้ลูกทั้งหลายเข้าถึงและเปลี่ยนแปลง ได้เท่ากับความยำเกรงพระองค์ ตั้งแต่นี้ต่อไปลูกขอยำเกรงพระองค์ พระเจ้าของลูก ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ในเรื่องของการยำเกรงพระองค์ด้วย ขอพระองค์ทรงเจิมความยำเกรงพระเยโฮวาลงที่ลูกทั้งหลายทุกคน ขอให้เป็นพระพรคุ้มครองชีวิต ปกปักรักษาและนำทาง ขอให้การยำเกรงพระองค์นั้นปักรากอยู่ในหัวใจ กระชากความบาปความมีมลทินทั้งหลายออกไป ขอให้ความยำเกรงพระองค์นี้เติบโตเป็นร่มเงาในชีวิตของลูกทั้งหลายด้วย ลูกทั้งหลายตัดสินใจเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงของลูกทั้งหลายที่เคยหวังไว้นั้นจะเกิดขึ้นในเร็ววัน เมื่อลูกทั้งหลายได้ตัดสินใจตั้งใจมั่นแต่นี้ต่อไปในความยำเกรงพระองค์ ลูกทั้งหลายขอสารภาพบาปต่อความไร้สาระ ความไม่มีมารยาท ไม่เคารพนับถือพระองค์ ลูกทั้งหลายขอสารภาพพฤติกรรมในการดูหมิ่นประมาทพระองค์ ด้วยลักษณะนิสัย ถ้อยคำ และพฤติกรรมที่ไม่ระมัดระวัง เพราะลูกทั้งหลายไม่เข้าใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ถึงขั้นที่ควรรู้ ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณชีวิตที่พระองค์ประทานให้ ขอบคุณปัจจัยทุกอย่างในการประกอบชีวิตนี้ ขอบคุณในโอกาสที่พระองค์ทรงประทานนอกเหนือจากความรอดแล้ว ขอบคุณที่ให้ลูกทั้งหลายมีโอกาสเปลี่ยนแปลง จนสามารถใสสะอาดพอที่จะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงอดทนอดกลั้น เมตตาให้อภัยลูกทั้งหลายตลอดมา ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงมาบังเกิด และดำรงชีวิตเป็นตัวอย่าง ขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงนำชีวิตอยู่ทุกขณะ ขอให้เสียงของพระองค์ดังกว่าเสียงของลูกทั้งหลายเอง ขอให้ความบริสุทธิ์สว่างของพระองค์นั้นเผาไหม้ความบาป ความแปดเปื้อนมลทินทั้งหลายให้หมดไป ลูกทั้งหลายตัดสินใจยอมรับและเชื่อฟัง ขอพระองค์ทรงเมตตา สนับสนุนความตั้งใจนี้ให้มั่นคงและเติบโตด้วย ขอองค์พระวิญญาณทรงกำกับอยู่ในทุกขณะลมหายใจ อย่าให้ลูกทั้งหลายหลงพลาดไป ขอให้สติที่อยู่กับพระองค์นั้นเติบโตขึ้น ลูกทั้งหลายขอพึ่งพาพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น พระเจ้าของลูก ลูกทั้งหลายขอขอบคุณความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ความบริสุทธิ์ เหนือคำบรรยายของพระองค์ ลูกทั้งหลายขอมอบถวายชีวิต ร่างกายจิตใจนี้ต่อพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอให้ถ้อยคำหนุนใจ คำสอนคำอธิบายวันนี้ ลงตราอยู่ในใจ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมความเข้าใจ ขอความยำเกรงพระยะโฮวาจงเกิดขึ้นในใจของทุกคน เราสามารถลงเอเมนในคอมเมนต์เพื่อตอบรับและสนับสนุนส่งต่อพระพรต่อผู้อื่น ขอสันติสุขและพระพรจงมีแด่ทุกคน